เติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ไร้รีฟันด์ ต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Beun TH คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่อง เอ่อเส้นทางสู่ quest นะ quest เป็น quest กิจกรรมนะครับ หรือจะไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจ แต่มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ เส้นทางสู่นักประติมากรรมตัวนี้นะครับ พอคุณกดลงทะเบียนหรือเริ่มเล่นเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีให้จ่าย สามร้อย กับไม่จ่าย แตกต่างกันตรงไหน ถ้าคุณทำ quest เสร็จ ถ้าคุณไม่จ่าย สามร้อย คุณจะได้แค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบห้า สิบหก แล้วก็ตรงนี้ แต่ถ้าคุณยอมจ่าย สามร้อย คุณจะได้ของพวกนี้ด้วยด้านหลัง เวลา quest คุณเสร็จแต่ละ quest คุณจะได้รับด้านหลังเพิ่ม ผมบอกเลยว่าจ่าย สามร้อย คุ้ม จ่าย สามร้อย คุ้มมาก คุ้มนะ แต่จะไม่จ่ายก็ได้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าทำยังไงนะครับ quest เนี่ยเขาจะให้มา quest เขาจะให้มาเยอะมาก แต่ว่าตอนที่มันทำเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่เรียง พอมันไม่เรียง ผมก็จะอ่านจากบนลงล่างแล้วกัน แล้ว แล้วก็ อ่า พอคุณติดตรงไหนก็ลอง ลองทำความเข้าใจดูแล้วกันนะครับ อ่ะ อย่างนี้ quest แรก ครับ Cube Sculptor ในการ craft Cube Sculptor เนี่ย มันก็แค่เข้าไปนะครับ แล้วคุณก็คุณเข้าไปที่เมนูตัว ตัว craft ตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยนะครับ แล้วคุณก็กดเข้าไป แล้วก็หาตัวที่มันเป็น Cube Sculptor นี่ Cube Sculptor ให้ craft นะ craft Cube Sculptor เนี่ย คุณจะติดปัญหาแล้วว่า Green Lunarium หายังไง Transparent Catalyst หายังไง Condensed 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 Lightning หายังไง ผมจะพาไปดูทีละอย่าง อย่างอื่นเลยพวกตระกูล Lunarium ตระกูล Lunarium เนี่ย คุณจะได้จากการไปเอา machine เอาเครื่อง เครื่องจักร เครื่องจักรรวม Lunarium นี่คือเครื่องจักรรวม Lunarium มันจะเป็นรูปแร่แล้วก็เป็นรูป เป็นรูปเกียร์ พอกดเข้าไป คุณจะสามารถรวม Lunarium ได้ เนี่ย ไว้ ไว้ Lunarium หายังไง อ่า ไปดูต่อ เอา Dismantle บทของขาวจะได้ White Lunarium บทของเขียวจะได้ Green Lunarium บทของฟ้าจะได้ Blue Lunarium แล้วก็มาดูนะครับ มันจะมีครบ มียัน Blue เลย นี่ Blue Lunarium ตัดปัญหาคุณหาได้แล้ว สอง ตัว ตัวที่ใช้ค้าอีกตัวหนึ่งตัวครัว Catalyst ตัวนี้ นี่ ตัว Catalyst เนี่ย จะตกปลาแล้วก็เอา เอา เอ่อ ตัวนี้มาทำนะครับ ตัว Catalyst ใช้ตรงนี้ มันสามารถใช้เครื่องพวกนี้ทำ Catalyst ตัว Catalyst ได้นะ ไอ้พวกเครื่องตกปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันวุ่นวายไปหน่อยนะครับ ให้ให้คุณบดเครื่องประดับ เวลาคุณได้เครื่องประดับมา คุณบดเครื่องประดับด้วย ย่อยมันด้วย คุณก็จะมีไอ้ไอ้ของชิ้นเนี้ยเหลือกินเหลือใช้นะครับ ส่วน condense ตระกูล condense ทั้งหมด คุณจะเจอนะ ผมจะแนะนำเพิ่มเลย คุณจะเจอแน่นอนว่า condense ทั้งหมดมันจะมี condense ไฟ condense condense น้ำแข็ง condense สายฟ้า condense พิษ หาจากเหล่านี้ครับ นี่ Frozen Land ก็น้ำแข็งนะครับสกอตตัวนี้ไฟ Venom พิษ แล้วก็สายฟ้านะครับ Thunder ตัวนี้มาหาได้ drop จากตัวในนั้นแหละครับ อาจจะ drop ยากหน่อยแต่ก็ drop นะครับ งั้นไปดู quest ต่อไปเลยครับแล้วนะ ต่อไป Obtain Obtain ตัวเนี้ย Catalyze ที่ผมบอกเมื่อกี้ไง ตัวเนี้ย Obtain คือได้รับ อ่า ได้รับตัว Catalyze ตัวนี้ นี่ก็แค่เอาเครื่องประดับมาบดครับ ผมคิดว่า quest นี้พอเด้งมาปุ๊บคุณก็ผ่านเลย เพราะคุณจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อ่า ต่อไป วาง Display Case อ่า ตัวนี้เดี๋ยวต้องวิ่งเข้าบ้านนะ วิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้าน นี่ผมมาซื้อบ้านอยู่บารัน Display Case ก็คือ เอ่อ มันเป็นของที่เราเอาไว้ใช้วางประติมากรรมแบบเข้าเป็นเซตเพื่อรับเอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับ เราสามารถซื้อได้ คุณอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้นะ แต่ถ้าไม่มีก็มาซื้อที่นี่นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ Ordinary Display Case ไปวางไว้ในบ้าน มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า นี่ มันจะวางไว้วาง sculpt sculptor นะครับ เอาวางไว้ในบ้านอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บก็เสร็จละ quest นี้ ในการ craft เนี่ยคุณสาคุณสามารถวางเครื่อง craft ไว้ในบ้านได้ด้วยนะ รู้สึกจะมีนะ น่าจะมีแหละ แต่ถ้าไม่มีก็ไปหาดูแล้วกัน อ่า ตัวนี้ React นะครับ ทำเลเวลของ Sculptor ให้เป็นเลเวลสอง ทำยังไง ถ้าอยากจะขึ้นเลเวลคุณต้อง craft ของไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเลเวลเก้า craft ของจะได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ ยิ่ง craft ของเลเวลสูงก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ แต่อันนี้ต่อไปอะไรเอ่ย install polishing sculptor เอ่อ การ install polishing sculptor ก็คือการวางบนพื้นนะ ถ้าไม่วางบนพื้นก็เก็บเข้าไปในเคส แต่ผมเข้าใจว่าวางวางบนพื้น วางบนพื้นก็แค่กดตรงนี้ แล้วก็วางใช่ไหมวางกึ๊บเข้าไป เพียงแต่ว่ากดถูกก็เป็นวางละ แต่ว่าบ้านหลังเล็ก บ้านหลังเล็กจะวาง จะวางประติมากรรมได้ชิ้นเดียว หลังใหญ่ขึ้นวางได้สอง หลังใหญ่ขึ้นมากวางได้สาม อย่างผมซื้อ ผมมาซื้อบ้านที่บารันนะ เดี๋ยวมาตรงนี้ ผมมาซื้อบ้านที่บารันเนี่ย มันก็จะทำให้ผมวางได้สามชิ้นนะครับ เนี่ย แต่ว่า แต่ว่าราคามันจะล้านเจ็ด ล้านเจ็ดวางได้สามชิ้น ถ้าคุณอยากได้สี่ชิ้นจะเป็นเจ็ดล้าน จะอยู่ที่เราลิเวียน จะอยู่เมืองเมืองลอยฟ้านะครับ ก็ต้องเก็บเงินไปแล้วกัน การที่วาง sculptor ในบ้านได้เยอะ status คุณก็จะเยอะตามนะครับอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยนะผมวางกวางตัวเนี้ย Magic Attack แปดสิบ INT เจ็ด อ่าผมวางตัวนี้ Magic Attack ร้อย INT เก้า อันนี้ก็ Magic Attack ร้อยสี่สิบหก INT แปดเห็นไหมยิ่งวางได้เยอะยิ่งได้เปรียบ อ่าดู quest ต่อไป Polish the Masterpiece Deer Sculptor Level ห้า quest นี้อยู่ quest หลังๆคำว่า Masterpiece Deer อ่าดูก่อน เวลาคุณเวลาคุณ craft craft deer มันจะเป็น deer โง่ๆ มันจะเป็น deer deer sculptor เลย แล้วพอคุณ grade up มันทีหนึ่งนะครับ grade up มันถึงจะกลายเป็น Quality File นะครับ แล้วก็คุณต้องขัดจากเขียวเป็นฟ้า ขัดจากฟ้าเป็นม่วง วิธีการขัดก็เอาของไปเอาของไปให้มันกินน่ะ ยิ่งของระดับสูงมันก็จะกินกินได้คะแนนเยอะ แต่หลักๆ คือใช้ตัวนี้ Moon Moon Bow Essence พวกนี้มันจะเพิ่มเยอะนะครับ สามารถซื้อได้ในในร้านขายรายวันก็มี ขัด ขัดแล้วก็ทำเป็นเลเวลเลเวลขัดแล้วก็ทำขัดแล้วก็ทำเป็นเลเวลห้าวิธีทำเป็นเลเวลห้าก็คือการ polish นะ polish จะเป็นการเอา material ที่ใช้สำหรับทำมันนี่แหละ ขัดตัวมันเองขึ้นมานะครับ ให้ไปถึงเลเวลห้า quest นี้ ถ้ามองถ้ามองมุมหนึ่งคือมันทำยากมาก เพราะว่าการที่คุณจะขัดไอ ประติมากรรมกวางให้เป็นเลเวลห้าเนี่ยมันทำยาก แต่ quest นี้ รู้สึกว่า quest ก่อนหน้าเขาจะให้ เขาจะให้ masterpiece กวางมาเลย กวางระดับ masterpiece ก็คือสีม่วง คุณก็มีหน้าที่แค่ขัดห้าครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ต่อไปอันเนี้ย craft deer sculptor ก็ก็ craft ประติมากรรม deer ตัวเนี้ย นะ craft ประติมากรรมตัว deer sculptor ตัวตัวนี้ ก็แค่ craft ขึ้นมา แค่มีของตามนี้ อยากรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็กดตรงนี้แล้วกดตรงนี้ แล้วก็ดูว่า drop list drop list เป็นยังไง ก็ไปล่ามาครับ อืม เนี่ย display the live sculptor set อ่า display the live sculptor set ก็ ถ้าเป็นเซตก็คือเซตนะครับปุ๊บแต่ว่าเซตเซตเริ่มต้นที่คุณมีก็คือเนี่ยพวก พวกกระต่ายกวาง หมาป่าหมาจิ้งจอกเอามาวางครับให้มันเป็นเซตแค่นั้นเอง เซตเริ่มต้นนะ หมาป่า เอ้ยหมาจิ้งจอกกระต่ายแล้วก็กวางครับเดี๋ยวเขาจะให้คุณมามันจะเป็นเดี๋ยว quest อะ quest จะให้มาคุณก็แค่วางวางหรือไม่คุณจะ craft เสร็จแล้วก็ได้วางคือ quest ตรงนี้มันไม่ต่อเนื่องมันไม่ได้เรียงตามหนึ่งถึงลำดับไงครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับ ผมก็แค่ไกด์ให้ อ่า craft deer display อันนี้ craft craft สุนัขจิ้งจอกนะครับอันนี้ก็ craft กวาง อันนี้อันตอบไปแล้ว move somewhere better than small house อันเนี้ยก็คือเขาจะบอกว่าให้คุณย้ายบ้านจาก small house อ่ะไปไปบ้านใหญ่ๆ อย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้ไงก็ซื้อบ้านล้านเจ็ดวางสามอันเลย อันนี้ก็ install running rabbit sculptor นะครับคำว่า install ก็คือวางไว้กับพื้นวางไว้กับพื้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันจะได้ออร่าอ่าอย่างกระต่ายก็ได้ออร่าวิ่งเร็วครับ ครับอันนี้อันนี้รับแล้ว อ่ะต่อไปเนี่ย craft White Lunarium เมื่อกี้ก็ตอนต้นคลิปบอกแล้วนะ White Lunarium หายังไง แล้วก็ collect White Lunarium fragment by dismantle อันนี้ก็คือทำลาย Lunarium หนึ่งนี่คือทำลาย เอาเอาของขาวไปทำลาย คุณจะได้ White Lunarium fragment มา แล้วก็เข้าเครื่องนั้นไป craft White Lunarium ก็จะผ่าน Lumber ก็คือเก็บ light อ่า lumber เนี่ย มันจะเป็นเอ่อ material material ไม้นะครับ มันจะเป็น material ไม้เนี่ยพวก lumber นี่ lumber พวกเนี้ยคุณสามารถเอาพวกเอ่อเก็บนี่เก็บไม้อย่างเงี้ยเนี่ย เก็บไม้ hardwood นะแล้วก็มาทำมามาเป็น lumber มันจะเกี่ยวกับการทำเก็บไม้แล้วก็แปลงไม้ให้กลายเป็น lumber ครับ วิธีแปลงไม้เป็น lumber ก็ไปที่เอ่อ เครื่อง craft ของ blacksmith หรือไม่คุณทุบ <laughs> คุณทุบเครื่องประดับไอ้คุณทุบเครื่องสวมใส่มันก็ได้ light lumber มาละ อ่า ต่อไป อันเนี้ยอันนี้เป็นคนเริ่มต้นเลยนะ ผมจำได้ อันนี้คือ learn from movement to fox ก็ไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่าหมาป่า อันนี้ไปฆ่ากวาง อันนี้ฆ่า rabbit ฆ่า rabbit ฆ่ากระต่าย ส่วนอันนี้ look for sculptor sale ไปดูว่า เอ็น พี ซี sculptor เขาขายอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ ทำลายทำลาย cube sculptor มันมี quest หนึ่งเขาจะให้ craft เขาจะให้ craft craft cube sculptor craft cube sculptor ตัวนี้ พอ craft เสร็จเขาให้ทำลาย dismantle ให้ทำลายทิ้ง ถามว่าให้ทำลายทำไม เวลาคุณทำลายอะไรก็ตาม มันจะได้แลกกลับคืนมา ประมาณครึ่งหนึ่ง อย่างเช่น เพราะว่าคุณจะต้อง up level จากการ craft ถ้าถ้า craft แล้วทำลายได้ได้มันก็ดีไง พอทำลายปั๊บคุณได้ของกลับมาครึ่งหนึ่งจะได้ craft ใหม่ ของใหม่ๆ จะได้หาไม่ต้องนาน แล้วก็ recraft ไหมทำลายทิ้งแล้วให้ recraft ใหม่ recraft cube sculptor ใหม่ ต่อไป use Goblin Tunnel Dowsing Rod หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ใน quest จะแถมมา คุณจะถ้าคุณไม่เคยได้ใน quest จะได้มาก่อน ก่อนจะทำ quest เนี้ยคุณจะได้สิ่งนี้มาก่อน usable ตัวนี้นี่ Goblin Tunnel Dowsing Rod เวลาเวลาใช้ให้ไปใช้นอกเมืองไกลๆนะ เพราะว่าหลุมเนี่ยเวลาเกิดขึ้นมาปั๊บใครเห็นหลุมนี้อยู่ใกล้ๆ จะโดดลงหลุมมาด้วย แล้วเขาจะมา join dungeon กับคุณ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณได้ผลประโยชน์น้อยลง คุณไปหาที่ลับตาแล้วก็เปิดใช้งาน แล้วก็โดดลงหลุมนั่นซะ ในนั้นจะมีเงินให้เก็บประมาณ หกหมื่น โก แต่ว่าอันนี้คือมันเป็น quest มันจะมีตัวนี้ด้วย คุณจะต้องได้ อ่า นี่ quest ต่อมาก็คือ เนี่ยเป็นตัวเนี้ย คุณจะได้ Goblin Fragment ตัวเนี้ยจาก Goblin Secret Warehouse ถ้ามันเก็บไม่ได้ คุณก็ต้องเปิด Dowsing ต่อ เพื่อลงไปเก็บให้มันได้ให้ผ่าน quest อันนี้คือ True Sculptor กล่าวขอบคุณกับวีดวีดจะอยู่ที่นี่ วีดจะอยู่ที่ อ่าเซอร์บอกแล้วก็ Southern Pan อยู่ตรงนี้ โรงแรมตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไอ้เมื่อกี้เป็น quest จบนะ quest จบคือไป thank you ละ แล้วก็ อันนี้ก็คือ craft craft shark shark sculptor ก็อยู่ในนั้นแหละ แต่ว่าระดับสูงนะ แล้วก็อันเนี้ยเลื่อนขั้น sculptor ให้เป็นเลเวลหกเลื่อนขั้นเลเวลของเรานะเลเวล sculptor อันนี้ craft sea serpent อันนี้เป็นเลเวลห้าอันนี้ craft golden unicorn อันนี้ก็ craft copper ingot with copper ore ก็เวลาคุณบอทคุณฟาร์มอ่ะคุณจะได้เก็บคุณจะได้เก็บอ่า copper ore อยู่แล้ว แล้วก็รวมให้มันกลายเป็น copper ingot อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือขุด copper ingot อันนี้ craft copper ingot craft ก็อยู่ที่ เอ็น พี ซี เครื่องเครื่องของ blacksmith อ่ะนั่นแหละตรงนั้นนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอคุณทำเสร็จนะ พอคุณทำเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วถ้าคุณซื้อ สามร้อย ด้วย มันจะมีสิ่งนี้มาขึ้นซึ่งมันดีมากๆ ตัวนี้ เอ่อ นี่คุณจะได้มีดมา มีดเนี่ย chain นะ chain to craft fire or better sculptor ใส่คู่กับ ใส่คู่กับสร้อย chain to craft fire or better sculptor ตัวนี้เนี่ย เวลา เวลาคุณ craft นะครับ เวลา เวลาคุณ craft อะไรก็ตาม มันจะเป็นสีขาวใช่ไหม คุณมีโอกาสที่กดรับมา แล้วมันจะกลายเป็นสีเขียว เนี่ย สีเขียว หรือกดรับมากลายเป็นสีฟ้า หรือกดรับมากลายเป็นสีม่วงนะครับ มันมีโอกาส เพราะว่าการที่คุณจะขัดของระดับสูง และถ้าคุณจะ ถ้าคุณจะ grade up มันเนี่ย อ่ะ ผมให้ดู มันใช้ อี พี เยอะมาก คุณเห็นไหมว่า เก้าหมื่น เลยนะ เอาของฟ้าไปใส่นี่มันได้ อี พี แค่ร้อยเดียวนะครับ เนี่ย คุณต้องมีของฟ้า เก้าร้อย ชิ้น แล้วเมื่อไหร่ล่ะ อ่า แต่นี่คือขั้นทอง ม่วงไปทอง ดังนั้นเวลา เวลาที่ผมทำนะ อ่ะ เนี่ย เวลาที่ผมทำเนี่ย คุณเห็นนี่ไหม ประติมากรรมนักคิดสีม่วงเนี่ย ไม่ ไม่ใช่ว่าผมขัดมันขึ้นมานะ ผมคราฟประติมากรรมนักคิดเนี่ย ทุกวัน ทำเสร็จแล้วคราฟใหม่ แล้วก่อน ก่อนที่ผมจะ จะรับมันอะ ผมเปลี่ยน เอาของสวมใส่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ่า แล้วผมก็กดรับประติมากรรมผม อ่า พอมาเริ่มต้นมาผมคราฟสีขาว โอเค ผมก็วางนะครับ สักพักผมคราฟแล้วได้สีเขียว ผมก็บดสีขาว แล้วเอาสีเขียววาง วันนี้ล่าสุดเลย ผมเพิ่งคราฟแล้วได้สีม่วง ผมก็เอาสีม่วงวางเลยนะครับ มันก็จะ มันก็ได้สเตตัสดีมากนะครับ อืม นั่นก็เดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดู ผม ผมอัดไว้อยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ได้สีม่วงแล้ว คุ้ม คุ้มมากนะครับ ก็ยังไงก็เส้นทางสู่นักประติมากรรม รายละเอียด quest ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมไม่สามารถ เอ่อ มีภาพมาให้ดูได้ครบ ครบทุกช็อตนะครับ ยังไงฟังคำอธิบายของผม แล้วก็ทำความเข้าใจดู ผมคิดว่าไม่ยากเกินความจำเป็น ส่วนจ่าย สามร้อย แนะนำให้จ่ายครับ คุ้มมากๆ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้า เนี่ย อันนี้เป็นอาจจะเป็น chapter หนึ่ง ถ้ามี chapter สอง อีก ผมก็จะทำอีกนะ เพราะว่ามันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เยอะมากเลย งั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ